สวัสดีครับ
นะก็
I Big Story นะครับวันนี้อยู่กันที่จังหวัดพิจิตร
ได้บุญเหมือนกัน นะได้บุญในการที่ เราได้
อำเภอเมืองนะฮะแล้วก็วัดอุตภเปา
บรรพชานะให้กับนี้นะจะได้
ตอนนี้เป็นบรรยากาศตอนเช้าซึ่ง
มีพระ บวชใหม่ นะเกิดขึ้นที่วัดอุตภเปาอีกหนึ่งรูปด้วยกัน
จะเลี้ยงแบบบุฟเฟ่ ก็คือตัก กินเองได้เลย แล้วก็เดี๋ยวจะรอเรื่องปลงผม
นะ มา
พอปลงผมเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะมีพิธี
ถึงแล้วนะก็เข้ามาทางด้านในได้เลย
เทศน์แล้วก็แห่ไปวัดแต่ตอนนี้เช้าอยู่
นะเพราะว่าเจ้าภาพนะได้เตรียมโต๊ะไว้รอหรือ
เก็บฟุตนี้ได้ก็คือ
อาจจะเป็นนะเรียกว่ารับประทานแบบบุฟเฟ่
กินข้าวบรรยากาศ เรียบๆง่ายๆ เดี๋ยวพาไปดู
นะนี้นะเรียกว่านะคุณพ่อคน
แขกยังไม่เยอะเดี๋ยวไปดูกัน ไป
หรือ20 ปีนะจะได้
นา ตรงข้ามกับบ้าน
บรรพชาหรือ บวชให้ คุณบิดามารดาก็ดีหรือจะเป็น
อยู่ ตรงข้ามกับนา
ปู่ย่าตายายของเรานะที่
สวยไหม
เราได้นะพระวินัยหรือ
แล้วก็ทำเต็นท์
เราจะเรียกว่า
ให้แขกนั่งแล้วก็เดี๋ยวครัวก็อยู่ด้านในเหมือนเดิมเหมือนปกติ
บวช 7วันนะเราก็ ได้บุญ นะเมื่อเดินมาบิณฑบาตนะเมื่อท่านมาถึงแล้ว
อันนี้เป็นแม่
นะรับประทานอาหารแบบบุฟเฟ่นะเพราะว่า
นาคแม่พระ ถ่ายวิดีโอเนี่ย
วันนี้เจ้าภาพได้เตรียมโต๊ะอาหารไว้
เดี๋ยวทำคลิปให้ ถ่ายวิดีโอ
รอรับนะสาธุชนหรือ
เป็นแม่พระนะแม่นาคนะ
ผู้ที่ใจบุญจะมาร่วมบวช
แม่นาคไม่ดูฟังยังไงไม่รู้นะ
นะให้กับ
แม่พระดีกว่าแม่พระเจ้าภาพวงนี้ก็จะเป็นวงย่าพ่อ
พ่อนาคพีรพัฒน์นะ พีรพัฒน์นะเพชรไทย นะก็อีกไม่นานเกินรอนะก็จะได้
ย่าพ่ออา
ปลงผมให้กับพ่อนาคแล้ว
นี่บรรยากาศในงาน
นะเพราะว่าทางเจ้าภาพ
คนเริ่มมาแล้วนะครับคนเริ่มมาแล้ว
นะได้กำหนดการไว้นะ2 โมงเช้า นะ2 โมงเช้านะที่
อันนี้นาคนี่นาคนี่นาค
เราจะได้
นาค
ปลงผมนาคนะให้พระนาคขอเข้ามา
นาคนาค
คุณบิดามารดาหรือปู่ย่าตายายแล้วก็
นี่นาคเรานาคเรา ช่วงบรรยากาศรวมญาติเขาเรียกว่าอะไรรวมญาติถ่ายรูปเหรอ ไม่รู้ดิ จำไม่ได้ รวมญาติถ่ายรูป บรรยากาศรวมญาติถ่ายรูป
ตอนนี้นะ ให้พระนางมาจุดเทียนเพื่อขอเข้ามานะคุณบิดามารดาปู่ย่าตายายนะพี่ป้าน้าลุงอานะก็
พิธีเริ่มพิธีแล
พระนาคจุดเทียน้
ว
เทียนธูปนะ
จาก็ดี แกล้งก็ดี
พิธีการ ขอขมา
ไม่ได้แกล้งก็ดี ขอให้คุณบิดามารดา ปู่ย่าตายาย พี่ป้าน้าลุงอา จงอโหสิกรรม ให้กับพ่อนาค พีรพัฒน์เพชรไทย ที่จะเข้าบรรพชา
นี่พ่อของนาค
ในวันนี้
แม่นาค
จงอโหสิกรรมให้ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วยเถิด
ตอนนี้นะพ่อนาคได้ ทำพิธีนะขอเข้ามากราบทางลูกนะกอบหญ้านะกอบหญ้าเพื่อจะ อุปสมบทนะให้กับย่า นะย่าวันนี้นะก็ดีใจนะที่หลาน นะจะเข้าบรรพชาแล้วก็ นะขอเข้ามาคุณพ่อนะคือคุณบิดานะผู้ให้กำเนิดเรามานะเป็นสิ่งที่สำคัญนะเราขาดคนนี้ที่ไม่ได้ นะที่ให้เลือดเนื้อนะให้กับเรานั้นนะก็เป็น
ขอเข้ามา
สิ่งที่ดีนะที่ คุณบิดานี้นะให้ เราได้มีเลือดเนื้อ เพื่อหล่อเลี้ยง นะแล้วก็อาจจะเป็น คุณบิดาก็ดีนะ ตอนนี้นะ อาจจะเป็น คุณ มารดานะก็ขอเข้ามาคุณมารดาของเรานะที่ตั้งครรภ์เรามาถึง9 เดือน นะ9 เดือนที่ เรียกว่างานนี้อาจจะขาดจะไม่ได้นะก็คือคุณมารดานี่เอง นะก็เป็นสิ่งที่ดีแล้ว นะที่พระนาคนะจะได้ บรรพชาหรืออุปสมบทนะให้เป็นพระภิกษุสงฆ์ นะอยู่พรรษานะวัดอุตภเปา นะจะเป็นอีกหลายๆท่าน นี่ก็คือคุณป้า
เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มพิธีปลงผมนาคแล้ว
นี่ก็คือป้ารองนะป้าป๊อกของเรา แม่ชีนะแม่ชีนะก็กำลังทำพิธี ในการปลงผมนาคนั้น เป็นการทำพิธี ต่อแถวเรียงแถวนะด้านในนี้นะทำพิธี นะตอนนี้นะเดินออกด้านหลังเลยเดินออกด้านหลังเป็นพระภิกษุสงฆ์ นะเป็นสงฆ์ก็ดีหรือ กระบวนการ9 วัน
โกนหัว
เป็นคุณบิดามารดา คุณย่าตายาย
หัว
ก็ แขกผู้มีเกียรติที่ยังไม่ได้รับประทานอาหารนะด้านในนะด้านใน คนก็ต้องขอเปลี่ยนทุกคน ตอนนี้เขาเรียกว่า เรา ทำเป็นที่มาแล้ว ที่จะให้กับ บรรพชา ก็ให้กับคุณบิดามารดาของเรา ในฐานะบรรพชา ตอนนี้ขอให้ คุณปู่ย่าตายายของเราได้ อาบน้ำนะขอเข้ามา
ทาขมิ้น ทาพระอบ
วิจิตรศรีวิจาร ก็เป็นที่แล้วที่มี ศรีจิตรศรีวิจาร มีพระนาคที่ เราจะเตรียมกับ
สุขี ทีฆายุโก ภวะอภิวาทนาสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปจายิโน
ถึงแล้วนะมันก็
11 โมง พระฉันเพล
บาง คนก็อาจจะลืมนะว่านานจัด
11 โมงทำพิธีเสร็จเรียบร้อยก็ฉันเพล
ในการที่ ส่งข่าวสื่อสาร สมัยก่อนกับสมัยนี้นะผิดกันไป
เหตุการณ์ต่อจากนี้
นะเรา
หลังจากพระฉันเพลเดี๋ยวเราจะแห่
เรียกว่าวันนี้เรามาอนุโมทนาบุญ
นาคกันแล้วดีใจนะญาติมาเต็มเลยนะครับ กี่วันกี่วัน
15 วัน
15 วันก็ยังดี ลางาน
ลางานพี่
โอเค
ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคน
บอกมองกล้องมองกล้อง <laughs> เดี๋ยวพี่ขออนุญาตไปลงคลิปนะ
ได้ได้
โอเคโอเคไปเจอกัน
ที่เราร่วมด้วยช่วยกันเนาะ
<laughs> ไง
วันนี้นะก็โอ้โหสัพพทนเยอะเหลือเกินนะไม่รู้ว่าจะกางให้ใครถูกดีเนี่ยกาง
โซเฟอร์โซเฟอร์
เลยไม่ถูกสักองค์เลย
ตั้งขบวน รอแห่ เข้าท่าอยู่
ไม่รู้เพื่อนๆนาคไปไหนกันหมดนะ ใครจะลำหน้า ในพระวงศ์นะจะเป็นเทวดานางฟ้านะก็ไปลำกันได้
เออ เข้าท่าเข้าท่า
นะใครจะเป็นนางฟ้าเทวดาลำหน้านาคนะไปได้เลยตอนนี้นะขบวนเคลื่อนแล้วนะขบวนเคลื่อนแล้วนะไปยังวัด นะอุตภเปานะ เทวดามันเดินเพะขะเพะขะ
ไปวัดแล
แต่ไม่รู้ว่าวัน้นี้จะไหวหรือเปล่า
ว นี่ นาคไม่ขยับเลยอ่ะ <laughs> ไม่ขยับเลย จะไหวไหมแล้วมันร้อน หนัก นาคเข้าโบสถ์เปลี่ยนผ้าเป็นพระแล้วเรียบร้อย รอนาคออกจากโบสถ์ ใส่บาตร รอนาคออกจากโบสถ์ใส่บาตร แต่เมื่อกี้เราไม่ได้มาแห่เขาเพราะว่า มันร้อน <laughs> ก็เลยอยู่บ้านก่อน เดี๋ยวรอพระออกจากโบสถ์แล้วเดี๋ยวเราใส่บาตรกัน หลังจากที่พระออกจากโบสถ์ เราก็จะมีพิธีการใส่บาตรใส่ย่าม ก็จะมี ปัจจัยแล้วก็ธูปใส่ย่าม ไม่รู้ที่อื่นเป็นเปล่าแต่ว่าที่พิจิตร เป็นอย่างนี้เป็นการ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ รับพระใหม่อะไรสักอย่างเนี่ยแหละ ทำบุญพระใหม่อะไรก็ว่าไป ก็เป็นพิธีไปนี่เป็นประเพณีตามกันมานะ ธูป หยอดใส่ย่ามแล้วก็พร้อมปัจจัย ผิดถูกไงไม่รู้นะแต่อันนี้เป็นธรรมเนียมที่เขาทำกันมาก็เดี๋ยวดู ว่า เขาจะต้อนรับพระใหม่ยังไง ไม่ใช่ต้อนรับพระใหม่ดิต้องเรียกว่าอะไรวะ พระใหม่ออกจากโบสถ์อ่ะ พิธีการเป็นไง เดี๋ยวไปดู พระถนัดมือซ้าย
กดเลขเออ ไปกดเลขก็ดีไม่ต้องมาจด เอารางวัลที่หนึ่ง
ถือกระดาษให้พระ
สามตัวนะ
<laughs>
เลขเดียวเอาหลายๆเลขเผื่อถูก
เดี๋ยวเคลื่อน <laughs> เดี๋ยวเคลื่อน รบกวนหลวงพี่ด้วยนะอ่ะ
ก็ปัดเขาด้วย
กำไว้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  เอาไปดูเอา โอ้โหขนลุกเลยว่ะเลขเดียวกันเลยดีว่ะ
เลขตรงกันเลย
ตรงกันเลย ไอ้ตรงที่ ไปตีเอา เรียบร้อยวันนี้กับพิธี งานบวชพิจิตรในแบบฉบับพิจิตร ก็อย่างที่เห็นอาจจะมีครบบ้างไม่ครบบ้าง เมา <laughs> ไม่ใช่เมาหรอกเดินกินไปเรื่อยแหละ เดี๋ยว แยกย้ายกลับบ้าน ย่า บ้านงานก็เก็บได้เนี่ยเขาจะเก็บของเลยวันต่อวัน ไม่ใช่วันต่อวันเสร็จงานเขาเก็บเลย ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละนะเท่านี้แหละ ขอบคุณนะครับ